สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมอีกเช่นเคย <coughs> ให้ท่านผู้ชมช่องของผมจงมีความสุข หัวใจให้คลายความทุกข์ให้มีความสุข ในทุกทุกวัน ปลูกต้นไม้ปลูกบอนสีไปด้วยกัน ความรู้เราต้องสร้างสรรค์ปลูกไปทุกวันไว้ให้ท่านชม ฝากกดติดตามผู้ชายบ้านๆที่ชอบทำสวนลีลาท่าทางกวนกวนห่าวห่าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมโอเคตกลงนะครับ ก็เข้าเนื้อหากันเลยต่อหน้าเพื่อนๆทุกท่านเป็นอ่าบอนสีใบไผ่นะครับเป็นบอนสีลูกไม้นะเออไม่มีชื่อนะครับเป็นลูกไม้ใบไผ่นะครับบอนใบไผ่เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่ ถือว่าเอ่อ คนส่วนมากอาจจะ ไม่ค่อยเลี้ยง นะครับแต่ถามว่ามีคนเลี้ยงเยอะไหมเยอะนะครับแต่ว่าคนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยเลี้ยง ด้วยที่ว่าอาจจะเลี้ยงยาก นะครับเลี้ยงยากหรืออะไรอย่างไรผมก็ไม่ทราบแต่สำหรับผมผมว่าเลี้ยงง่าย นะครับเออเลี้ยงง่ายเพราะผมเลี้ยงอยู่ในตู้ไม่ได้ไปดูแลอะไรเขามากมายแค่ไม่ให้ขาดน้ำเท่านั้นและดินปลูกก็ใช้เป็นดินใบก้ามปูนะครับและก็น้ำอันนี้ปลูกมาได้ประมาณสองเดือนแล้วมั้งเออน่าจะสองเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ นะครับอืมสองเดือนกว่าๆนี่แหละนะครับเนาะก็นะครับบอนใบไผ่เป็นบอนที่ เขาเรียกว่าเป็นบอนที่ไม่ใช่ทรงใหญ่เนี่ยการโตเขาจะอยู่ประมาณทรงไซส์ๆนี้แหละไม่โตไปแบบใบใหญ่ไป มากมายเหมือนบอนใบประเภทอื่นหรอก นะครับบอนมีใบกี่ประเภทอะนะครับที่ผู้ปลูกเลี้ยงบอนสีควรรู้ใบไทยใบยาวใบกลมใบกาบและใบไผ่นะครับมีห้าประเภทนะแล้วลักษณะทรงใบอาจจะเป็นใบโพใบรูปหัวใจใบอะไรก็แล้วแต่อันนั้นผมไม่ไม่พูดถึงนะครับเราพูดถึงประเภทหลักๆอันนี้คือบอนใบไผ่เนี่ยผมมีต้นเดียวโอ้กระถางเดียวในสวนนี่แหละไม่ใช่ต้นเดียวสิในนี้เขาน่าจะแตกหน่อมาแล้วนะครับน่าจะมีเอ่อ สอง สอง สองต้นหรือเปล่าในกระถางเดียวนะครับ แต่ผมยังไม่ได้แยกหรอก นะครับเออเลี้ยงในตู้ก็เลี้ยงง่ายนะ เออเลี้ยงในตู้เลี้ยงง่าย แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ไม่ได้อ่อนแอเท่าไหร่ก็แข็งแรงอยู่นะครับ เพราะว่าได้แดดเต็มที่ผมให้เขาได้แดดเพียงพอเขาก็สวยเห็นไหมสีก็ถือว่าสวยใช้ได้อะเดี๋ยวให้ชมชมใกล้ๆนะ นี่ ให้ชมสีใกล้ๆสีเขาจะออกลักษณะเป็นยังไงอะ เออนี่สีชมพูแล้วก็สีเขียวอะนะครับอืมสีชมพูแล้วก็สีเขียวอยู่ในใบในใบหนึ่งอะนะ อืมสวยงามนะมันเหมือนเป็นแบบ เป็นไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกอะ รู้แต่ว่าสวยมันไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเออมันเป็นแบบสายแสงสายรุ้งเหมือนเป็นดาบเป็นอะไรประมาณนั้นแหละ อืมนะครับเนาะก็สวยดีนะนะเป็นบอนทรงแคระหรือว่าใครที่ เออเหมาะเหมาะปลูกตั้งบนโต๊ะทำงานอืมนะครับตามออฟฟิศออฟแฟตอะไรนั่นแหละ นะครับปลูกในโหลแก้วใน โต๊ะทำงานนั่นแหละนะครับไม่ใช่ในตู้ทำงานเมื่อกี้ผมพูดว่าตู้ทำงานหรือเปล่าถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับเออในห้องทำงานในออฟฟิศ นี่แหละนะครับเหมาะเพราะว่าเป็นบอนประเภททรงเล็กนะครับไม่ใหญ่เพราะว่ามันไม่เปลืองพื้นที่อืมมันตะมุตะมิน่ารักประมาณนั้นแหละนะครับนี่สวยงามมากตอนนั้นผมได้มาในราคา เท่าไหร่นะไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากสะสมไงนะครับพวกบอนใบไผ่ใบกาบอะไรที่ผมยังไม่มีผมก็หามาสะสม นะครับเมื่อสะสมมาได้แล้วอย่างที่ว่าแหละยังไงมันก็ นะครับแตกหน่อขยายพันธุ์ให้เราอย่างแน่นอนยังไงมันก็คุ้ม นะครับอย่างที่ผมร้องเพลงบอกนะครับปลูกไปทุกวันไว้ให้ท่านชม นะครับผมปลูกไว้ให้ทุกท่านชมนะครับที่รับชมคลิปของผมอะนะครับเนี่ยผมปลูกไว้ให้ทุกคนชมนะเห็นไหมสวยงามด้วยเราชมบอนสีสวยๆไปด้วยกันนะทุกคนนี่อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่มานะครับที่ผมตั้งแบบเนี้ยที่ผมไม่ถือกล้องเพราะว่าผมอยากให้เห็น เห็นเขาเรียกว่าอะไรเห็นฟอร์มเห็นมุมที่ชัดเจนอ่ะเออนี่อันนี้ใบนี้โดดมาเลย นะครับสวยงามมากนะสวยงามตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะหลักร้อยแหละแต่ น่าจะหนึ่งร้อยหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันเนาะอืมแต่ไม่แพงมากหรอกนะครับทุกวันนี้ราคาบอนสีก็ จับต้องได้แล้วใครอยากขายอยากซื้อก็ตามสบายเลยนะครับเออตามสบายแต่ว่าผมเงินหมดแล้วไม่มีเงินแล้ว <laughs> เออ นะครับอย่างว่าแหละทุกวันนี้เศรษฐกงเศรษฐกิจอย่าง ที่เรารู้ๆกันอยู่น้ำมันก็แพงข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างแพง เฮ้ย พูดแล้วเหนื่อยใจนะนะครับไม่ไม่พูดละ นะครับพูดถึงเรื่องบอนสีของเราดีกว่านี่นั่นแหละเราก็ผมก็ได้เอาเอาความสวยงามมาให้ชมนะครับเป็นบอนสีลูกไม้นะเออลูกไม้ไม่มีชื่อเดี๋ยวผม ให้ดูชื่อพ่อชื่อแม่เขา อันนี้เป็นชื่อพ่อชื่อแม่นะจ๊ะ นี่ ชื่อพ่อชื่อแม่เดี๋ยวให้ชม จอมทัพกับอะไรสีเกสรอะไรนี่แหละ ที่สวนบอนสีเจ้าเพียงหนึ่งเขาผสมผมก็ไม่ทราบหรอก นะครับเออการที่จะได้ใบไผ่มาเนี่ยต้องใบยาวกับใบยาวนะทุกคนมันจะหลุดมาเป็นใบไผ่ อืมสายพันธุ์ใหม่ในการผสมเกสรน่ะ นะครับต้องใช้บอนสีใบยาวกับบอนสีใบยาวในการผสมกันแล้วมันก็จะหลุดออกมาเป็นบอนสีใบไผ่เป็นสายพันธุ์ใหม่อย่างว่าบอนสีใบไผ่เป็นบอนสีที่ถ้านำไปเทียบกับบอนประเภทอื่นๆก็จะมีราคาที่สูงกว่าอืมจะมีราคาที่สูงกว่านะครับพวกบอนใบไผ่กับบอนใบกาบเนี่ยแล้วก็ใบกลมจะมีราคาที่สูงกว่าบอนใบไทยและบอนใบยาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบความถนัดในการเลี้ยงนะครับนี่ก็ในคลิปนี้นะครับก็นำความสวยงามมาฝากท่านผู้ชมที่รักทุกท่านให้ชมความสวยความงามไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ